สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากที่เอาฝุ่นใส่น้ำแล้วพามาเก็บผักบุ้งแล้วจ้ะ ผักบุ้งอยู่ในถ้ำงามคักพี่น้องเอ้ย ตันซ่อนคัก เดี๋ยวเห็นแล้วอดบ่ได้ ขี้เลียลงมาพี่น้อง แม่นเบิดเด้อจ้ะนี่ ขอไป น้ำนี่ผักบุ้งแม่นผักบุ้งเบิด เอาแต่อยู่รอดอีกกับพ่อแล้วเฮา เก็บผักบุ้งพี่น้อง มีคนจับกล้องให้จ้ะ อยากลงมาเล่นน้ำ <laughs> อยากมาหาแม่ พอดีเฒ่าพ่อเรามา ไล่มองพี่น้อง
เดี๋ยวผ้าอะไรม่องไป
เฒ่าพ่อมาไล่มองก็เลยบ่ได้เห็นกัน นึกว่าแต่น้ำเลิกพี่น้องเนี่ยบ่ได้ได้น้ำมันบ่เลิก ลงยางเอา
มั่วเอาใส่หมวกไป
เก็บผักต่อพี่น้อง โฟกัสสิมาลงมาหาเด้อบัดนี้
โอ้ยก็สิเดียว
บ่แดดดอกซ้ำนี่อยู่บ้านแห้งแล้งตากแดดอยู่ซ้ำนี่บ่แดด
ปลาบอนนั่น ปลาคุ้มบ่ให้ปลาขาวซ้อน นั่นนั่น
โฟ
บอน
โฟกัส
เดี๋ยวเดี๋ยวปักไปจะที่
หัวสิซักเด้อ ไล่มองพี่น้องพอสิพามันไล่มอง
เก็บเอาเก็บเส้นก็มีโอ้ ข้าวใหญ่เส้นแล้วบาดโอ้ข้าวย่อมันเงา ทำไมเขาก็ไล่ไปมันก็ต่ำตัวข้าวย่อไม่ย่อ ไปดีเด้อ กินแม่นะ
มาอยู่บ่มาเรียนน้ำแม่อยู่บ่
ไอ้พอสิฟ้ายามมองเนี่ยพอฟ้าอะไรมอง
อย่ามองเอาไปซะ
เบิ่งมันติดต่ำเมื่อกี้แค่มองหน่อยไป นี่เอาพ่อข้าวแล้วเด้อบัด เรื่องสำคัญ
อืมไล่มองพี่น้อง ถ้าว่าหาปลาได้จ้ะแล้วเป็นคนหาปลาตัวมันบ่ได้
ไป
พาไปเบิ่งซิเราใส่รอบใส่หยังอยู่น้ำสงครามนี่แล้วจ้ะหากินน้ำสงคราม
ไป
เซียนหาปลาผู้หนึ่งในบ้านเฮา
นี่หลานนั่งทั้งกลางเด้อพอสิขาบเหี้ยบาดเด้อ
จับดีๆเด้อตกเด้อ
นั่งทั้งกลาง
ม่วนหลาย
โอ้ปลาอย่างไข่อยู่หัวโอ้ไข่อยู่อันเนาะ
<laughs> ทั้งม่วนทั้งย้านตก
ดูหัวซัก
โฟกัสสวัสดีค่ะ อีหลาเฮ็ดหยังลูกอีหลาเฮ็ดหยัง
เบียร์
อีหลาไล่ม่วงบ่ ไล่ม่วงกับพ่อจ๋าเป็นบ่ม่วนบ่
มันมันมัน
จับดีๆ หัวซักลงหันนี่ใครอยู่ดอกน้ำมันบ่เลิก จับดีๆไหมล่ะจับขอบเลี้ยดีๆไหมล่ะ
ลงไป นี่งออยู่ดี ไม่อย่างเนาะ ว่าบอกห้อยบ่เกี่ยวบ่บอกห้อยเกี่ยว
ห้อยหลายอยู่
ไม่เกี่ยว
เก็บเอาดอก ห้อยเป็นตะลายเด้อพี่น้อง เอาตีนขี้ <laughs> ถวดด้วยจ้ะคีบขึ้นมา อืม
ที่คือละต่ำวะ ต่ำสุดเลย
มันมีปลาน้อยๆด้วยนะ
น้ำ
มีปลาน้อยๆ
นี่อะไรเลย
สี่ห้า หกเจ็ดแปด
มาเลาะนี่มันบ่ถึกดิ
เก้าสิบเย้
อ่า
บ้าบ้า
เออหนึ่งตัว
พอจับแม่พอจับแม่
อืมอืม
พอจับพอจับแม่เอาใส่นี่
จับปลาบ่
พอจับใส่นี่ พอจับพอจับใส่
จับบ่ได้แล้วก็หลุดมือตัว
โอ้ย
สองตัว สามตัว
สามตัว
อืมก็ติดดีอยู่เนาะ
สี่ตัว น้องสปีดวันมองตามเส้นมันปลาขาวหน่อย เอาเอามากันกระติกน้ำอันนั้นอันนั้นที่ออก ห้าตัว
ปลาพ่อห่อปลาใส่กระติกไหม
ดิ
โอ้
แม่มา
มันจะไปติดไปมูอยู่หมองใด
มันสิหัวซักลูกมันสิหัวซักแค่ดีๆ
มันหัวซัก
แม่มา
ปลาสอยหน่อยเนี่ยหมกเสียบ
ติดดีบ่ซ้ำนี่พ่อ
ข้าไปหมกแล้วฮะ
โอ้ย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 อย่าเฮ็ดจังซั่นน้ำมันแห้งเลิก อยู่หม้องหันน้ำเลิกดิอยู่หม้องหัน
อุ้ยปลาปลา
ดิ
อืมโอ้
เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้
ถ่ายรูป นั่นน่ะคันมันถือ
โอ้
ถ่ายรูป
เดี๋ยว
เอ้ย
เอ้ ย
ยกขึ้นไหมไป
ยามต่อไปพี่น้อง
นี่มองนี่มันเป็นหนักๆคน ตกตกตกน้ำตกน้ำ
โฟกัสโฟกัสโฟกัส ตกเด้อบ่เคยลงน้ำจักเทียพี่น้องบ่เคยมาน้ำเลียจักเทีย โอ้จมมันจมไหมพอหั่น
จมเลยแล้วเนี่ยมันถือปลาลายแล้วดิ
อือ
นี่มองมองนี่แหละมองมันถือลาย
แสดงว่า
เพราะมันจมมันก็ของ
บ่บ่บ่มันของดอกจม เจ้าของก็พายเรือไปพี่น้อง เจ้าพ่อนี่เลามาไล่มองซุมื้อเด้อจ้าพี่น้อง
ของอยู่บ่
บ่น่าจะของนะ
เออ
โอ้ของปลา
เออ
ปลาก็มีอยู่
ปลาหลายซ้ำหมดแล้วนี่
อืม ถูกตาคนได้แหม
โอ้ยมันมาหยุดอยู่บ่มันมาปีน
พู้นน่ะ อู้ย ออนซอน
พ่อจับเอง
จับแหน่โฟกัสสิตก
จับยัง
เฮ็ดดีดีแหน่ โอ๊ย ทั้งย้านคนตก อืม
ปวดเหรอ ปวดเป็นบ่
รถเต็ม
หอยแล้วบัดนี้ จะลงจังไดมันเลิก ตัวหัวอีหล่าเด้
ยังไปเรียกแม่
บ่ดอกบ่มาเรียนนำอีแม่ดอกอยู่นำอีพ่อเราหั้น
แล้วอ๋อ
เอ้า ตกซ้ำ
ยามแล้วซะกัน โอ้ ไทยตั้งนานไม่ ได้เอาไม้มาติดตรงนี้ภาษาเนาะ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง ปลาปูในคลองมีหอยปลาปู
<laughs> เพลงนะ
โอ้คือว่าถือป่าเนาะบาดอ๋อได้ประกวดระบาดที่นี่
ฮะ
ประกวดหน่อย ก็คือดีเว้ย
ปลากดน้อยบ่ โอ๊ย บ่ทันแล้ว
ก็ได้ประกวดหน่อยปักมือ เบิ้งเบิ้งพอเสียวลงใส่กำลังมันตาย มันมีมีเหอะน่ะอยู่หมองมันป่ารอดเหอะได้มันไปถืออยู่ใส่อีก
อืม
มันรอดเหอะ เดี๋ยว
เอาอย่าเอากระติกน้ำพอเราไปเล่นแหมล่ะ
เราฝากระติกมาอัดไว้ปลาสีโน
อื้อ มันก็บ่แข็งล่ะเนาะมันมีน้ำแข็งอยู่ในกระติกเอาน้ำแข็งใส่กระติก
มา ปลาสีโนนี่มีน้ำแข็งอยู่ทางในแม่ก็กัด เอามาเอามามาอัดไว้
แล้วก็มา
แต่น้ำเพลง
อัดไว้ อัดไว้น้ำแข็งอยู่หันเลี้ยว โอ้ย
มันเจ็บอันเด่น
เนี่ย มันตกมาใส่ถึงจะมองเว้ยก็ได้ปวดอยู่บ่เศร้าเลี้ยวนี่
พอแน่ขอจับแน่
จับยัง
จับเอามั่งนั่นแหละ
โอ้ยอย่าจับเถอะมอง
ฮะ
คนแหงฟ้าวอยู่อยู่
นะนะ
มันขวางใจตั้งแต่น้ำอยู่นี่
แดดร้อนน่ะ ร้อนบ่ บ่ร้อนดอก มันจักร้อนดอก
อืม อืม เดี๋ยวเออไป นี่แม่มานี่แม่มานี่
มาไล่ไปขายมันแม่มึงกันไปเล่าไปขายดีแล้วก็ได้ขายอยู่แล้วเรา
แม่ แม่
บ่สำบายเรา
แม่มานี่
ไล่ไล่ไปให้เราหัน
แม่
ตากแดด จังหัน
แม่มานี่นะ
โอ้โธ โอ้โธแพมเพิร์สเปียกเบิดแล้วถูกน้ำอีเพิร์สเปียก <laughs> อย่าไปเปิดออก
เห็นเพิดไหม
อย่าไปเปิดออกอายคน
นี่ มันเห็นแล้วมันมันเปียก
เออ เธอเลยไป
เมียล่ะบ่ซุมสมุนนั่น เมียเลยเมียเลยเอาเสียมขึ้นรถนะหาม
ได้อยู่บ่น้ำใหม่
บ่บ่ได้หาหน่อไม้ ลงมาแล้วมาเห็นผักบุ้งแล้วอ่อนซ้อนผักบุ้งเลยบ่ว่าสิหาเลยบ่หาซ้ำ
หาเราอยู่อยู่เนาะ
ห้อยคนมีแต่ห้อยคน
ก็ถือดีเลยว่ะ
อ๋อ
เลี้ยงเอาไปหมกเด้อ ไปฮอดถึงป่าโอ้ มันเรียกเอาไปหมก แล้วเตี๋ยวเมียปิ้ง
อย่าดึกมามันสิถูกหัวคน
โฟกัส เลี้ยง
โอ้ย บ่แล้วง่ายดอกเจ้าเล่นอยู่นี่
แม่เลี้ยง
ถือดีเลย
ขอจับไม่ได้
ถือไปเรื่อยๆ
ขอจับนะ โอ้ย เอาเอา
ปากมือได้ละ
เอา
เครื่องเอื้อนเอาปลอมแล้ว อุ๊ย ปล่อยมันไปปล่อยมันไปเพราะอย่ากวนให้พ่อเราเฮ็ด
ตดลงมาติดม่วงแล้วบาดนี้ ตดลงมาก็มาติดม่วงเฮาเดียวใช่ล่ะ
ตุกมึงนั่น เอาตัวไหม
โอ้ยมาติดม่วงแล้วนี่นั่น มันก็ปวดแต่ตัวเดียวอยู่นี่ละอือ
เอ้ย ถิ่มแม่งน้ำซ้ำ
มาให้เราเอามานั่งนี่ แม่เดี๋ยว
เอออย่ามาอย่ามาน้ำเลิกน้ำเลิกโฟกัสอยู่ให้ทางซ้ำมันสิถูก
พ่อก็ก็จะ เย้
ปลาสอยงามอยู่ปลาสอยปิ้งขมๆ
ก็จะจับได้เลย วันไหนยังจับได้
เข่งเนี่ย
ปากหอมสิ
เข่งหน่อยโพดนี่ ตัวใหญ่เติบ คน
เอามันไหนยังไม่ตาย
เล่นน้ำเล่นปลาที่แบบ
อ๋อ เอาใช่
บ่เรียนมานำฟังทั่วนี่
ไหน
อืม
อาบน้ำ
น้อยงมจุ่มกับหมกมันก็แซ่บแล้วตะกี้ก็มีแต่หมกกิน
เห็น แต่พ่อแฟงเนี่ยมักหมกหม้อ
หมกปลาเนี่ยมันละอ่อนดีแท้ อือขาดแล้ว มอง
มันมาให้จับ
เป็นต้องน้ำซ้ำหมดละ
อเดน อเดนออก
เรื่องแล้ว <laughs> มันกับหูจักความเนาะ
โดดลงน้ำเลยแม่นบ่
มันมันพ่อ
เอาตัวไม้เอาตัวไม้เอา
หยิกหัวมันแหน่อย่าสิเล่นตัวใหญ่ว่าซั้น ก็อย่าไปใกล้น้ำแหมล่ะเว้ย มันก็สะเดิดสะเดอตั่ว
ปุ่น
อืม
มันจะจะ
ไปเรื่อยๆอยู่บ่
ได้มา
แต่นับอยู่บ่กี่ร้อยพุ่น
น้ำ น้ำพุงก็ เฮ้ย เมื่อออกไปไกล เอาปลาตายบ่
ทางอันเทิงเทิงพู้นเขาเจ้า อั่น ไล่บ่พ่อ
เทิงมันน้ำน้อย
อืม
ลงมาคุณยังถืออยู่แล้วลงมานี่ก็มือหน้าแต่แม่ง ว่าว่าสิเฮ็ดทำ
เลาเป็นอิหยังอีแม่
มันบ่สำบายมันมันร่างกายเราเนี่ย
เดี๋ยวไม่อยากจะเลย
โอ้ ข้านี่คือบ่มีเนาะตัด มันบ่มาขึ้นเกินบ่
ปอมคือ ปอมคืออันนี้แท้
อ้าวขึ้นมันสิถือคือบ่จัก
คันมีก็สิมีพู้นเด้อปอม
โอ้กดอีกแล้วเว้ย
อืม ได้ปลากดอีกแล้ว ปอมมิบแมบมิบแมบอยู่
เนี่ยก็คือมันถือละ ปลากด
นี่มา
กดสองเสียมสองแล้ว ก็แย่งหนึ่งแล้วมันสิได้หมก
อีหล่าอย่ายืนลูกนั่งดีดี
โอ้ยเอานี่ปลาคาบขวางเนี่ยเอา
อืม
เงี้ยปลาคาบขวางตั้งมันเสียๆคาบขวางมันกดบ่ได้จะถึงขาด
ตัวใหญ่คักแท้
เอามาใส่อันนี้เลยเอามาใส่หัวเลย
จะดึงมองขาดได้ปลาคาบขวาง
มันไม่มองกัน
ระวังมันปักมือเด้อ ปลากระป๋องมันมีหนามเดะ
เอาหน้ามา
โฟกัสร้อนบ่
พ่อน
<laughs> ร้อน ร้อนก็อดเอาตั่ว
พออย่ามองแล้วพาลูกเมียเด้อ
เออ
สิไล่ไปขึ้นไปนี่แล้วไล่ขึ้นเมียพ่อเมียเมียโอ้บักหอยหลายอยู่เรื่องสิ
บักหอยหลายบักหอยหลายมื้อหน้าสิมางมบักหอย มื้อ
อ้วนยุ่น
ชวนอ้ายไทมางมบักหอยมันว่างก่อน
ก้มหมดตอนน้ำเรื่อง
น้าน้องงมปลาถินกับตำบักหุ่งมื้อวานนี้ อั่น อ้วนดีอยู่
บ่
แต่มันก็หน่วยบ่ใหญ่ดอก พอดีแกงนี่ล่ะ
เออกินหน่วยใหญ่เด็กหน่วยใหญ่มันหอยทรายทั้งเครื่อง โอ้บาดทั้งเครื่องมันสิ่งบินดิบ่ะ
ปีนี้ อั่น บักหอย อั่น เชอรี่อยู่ไสข้อยสิขนมาใส่สาเบิดเลย
บ่อยากถือเลย
แม่ ไปเลย
อย่าดึกมาเดะ
นึกจังไดนี่ล่ะ
สิดึกมาจั่งใดไว้พอเราหาปลาเจ้าของสิเอามาเฮ็ดเล่นวะนี่แหม
เอาใส่นี้ก็ได้ เอาพวกนี้กันได้ดิ
บวยเอามาใส่ในกระติกเอา
เอาใส่ในกระติกไว้มันจั่งบ่เน่า
เอามาให้กูกัดอีกคนนี้
โอ้ยปลาครอบครองเลยสัน บ่มีปลา
แล้วผู้หนึ่งละหาผู้หนึ่งละเล่นว่านี่แหม
มา อะ บักโคปัง